สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 21 มกราคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ซึ่งคุณผู้ฟังที่รักก็สามารถที่จะหาซื้อมาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้เนี่ยคุณเปลวพูดถึง บุคคลคนหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเอ่ยชื่อ สมชัยโชคชนะ กับอีกคนหนึ่งคือวรัญชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย คุณผู้ฟังที่รักอาจจะงง จริงๆแล้ว คนละคนกันนะครับเพียงแต่ว่าผมเอาชื่อเอานามสกุลมาผสมกันเพื่อให้ดูว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆกันอยู่ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือสมชัยเพชรที่หล่นหาย หมายความว่ายังไงเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ มีคนบอก ว่าสมชัยศรีสุทธิยากรกับวรัญชัยโชคชนะเนี่ยเหมือนกันมาก เขาบอกอย่างนี้นะครับ บอกว่าเหมือนกันมากผมก็เถียงคอเป็นเอ็นนะครับ นอกจากชัย ชัยคือชื่อลงท้ายคำว่าชัยเหมือนกันเนี่ย แล้วก็หล่อแบบกินกันไม่ลงแล้วเนี่ยนะครับ นอกนั้นมันก็ไม่เห็นมีตรงไหนไม่ใช่เหรอครับที่จะมาประพิมพ์ประพายกันเลยทั้งเบ้าหน้าก็คนละพิมพ์คนละทรงกัน การศึกษาก็ต่างกัน สมชัยเนี่ยการศึกษาเป็นถึงระดับรองศาสตราจารย์นะครับ หน้าที่การงานสมชัยเคยเป็นทั้งอาจารย์รัฐศาสตร์เคยเป็นทั้งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เคยเป็นทั้งองค์กรกลางแล้วก็เป็นทั้งกกต.แล้วก็อีกเยอะแยะไปหมด ส่วนวรัญชัยเนี่ยการศึกษาเขาจบปริญญาตรีครุศาสตร์เคยเป็นครูของกรุงเทพมหานครก็เท่านั้นแหละครับ เขาบอกไม่ใช่ครับคนที่บอกว่าเหมือนกันนะเขาบอกไม่ใช่ เขาบอกว่าที่ว่าเหมือนเนี่ยไม่ใช่หน้าตา หรือว่าเหมือนที่การศึกษาไม่ใช่แต่เขาหมายถึง IQ ครับ IQ ว่าโดยรสนิยมทางการเมืองต่างหากที่สองคนนี้เนี่ยเหมือนกับมีการโคลนนิ่งกันมาเลยเอาอย่างนั้นเลย คืออย่างนี้ครับเขาอธิบายอย่างนี้บอกว่าที่เหมือนเนี่ย คือทั้งสองคนเนี่ย มีคำว่าประชาธิปไตยอยู่ในสายเลือดพอๆกัน ก็ดูสิครับในเหตุการณ์บ้านเมืองแต่ละครั้งแต่ละครั้งมักจะมีส่วนร่วมในแต่ละเหตุการณ์เหมือนกัน แล้วก็สามารถเข้าได้กับทุกสีทุกฝ่ายคล้ายๆกันเลยนะครับ ทางด้านการเมืองเนี่ยก็ยิ่งเหมือนกันใหญ่เลยคือทั้งสมชัยและวรัญชัยเนี่ย ต่างคนต่างก็เคยผ่านการเป็นสสสอบตกเหมือนกัน แต่วรัญชัยเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าสถิติเหนือกว่าสมชัยก็ตรงที่ว่าสถิติเป็นสสสอบตกวรัญชัยมีอยู่2ครั้ง เป็นผู้ว่ากทมสอบตกวรัญชัยมีอยู่7ครั้งส่วนสมชัยเพิ่งจะเป็นสสสอบตกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะเรื่องนี้ ทีนี้จะต่าง ในความเหมือนอยู่บ้างเนี่ยก็ตรงบทบาทวรัญชัยถนัดในการที่จะมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือการเป็นวอลเปเปอร์นะครับ ส่วนสมชัยเนี่ย ตำแหน่งที่ถนัดคือการเป็น commentator แต่ว่าภาพรวมเนี่ย entertain แก่ผู้ชมผู้ฟังคล้ายๆกันแหละครับ หรืออาจจะบอกว่าเหมือนกันยังได้เลย แต่สมชัยเนี่ยดูแล้วจะมีภูมิแน่นกว่า คือเด่นไปทางรับเชิญให้ความรู้ทางด้านกฎกติกาการเลือกตั้ง แล้วก็ในทางจับผิดจับถูกการเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับ ส่วนวรัญชัยเนี่ยเหนือกว่าตรงที่ไม่พล่าม เท่านั้นแหละครับ ส่วนมาตรฐานทางความน่าเชื่อถือ อันนี้ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงจริงๆ แต่ว่าในความกินกันไม่ลงเนี่ยสมชัยด้วยเกรดระดับรองศาสตราจารย์ ทางสื่อก็จะให้เครดิตสมชัยเหนือกว่าวรัญชัยนะครับ ก็ดูสิครับ วรัญชัยเนี่ยบทบาทของเขาไม่เคย ได้พาดหัวยักษ์หนังสือพิมพ์ หรือว่าได้รับเชิญออกจอวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับสมชัยเลยไม่ใช่นะครับ อย่างเมื่อวานซืนเนี่ยด้วยมาตรฐานของสมชัย เห็นไทยรัฐเนี่ยเขาพาดหัวข่าวยักษ์บอกว่าร้องกกต.สอบเอาผิด รวมไทยสร้างชาติ แจง5ข้องานอีเวนต์เปิดตัวตู่ทั้งขนคนทั้งแจกของ อันนี้ไทยรัฐนะครับ ส่วนมติชนเนี่ยก็ให้น้ำหนักระดับเดียวกับไทยรัฐนั่นแหละครับ มติชนบอกว่าอย่างนี้บอกว่าร้องกกต.ฟันอีเวนต์เปิดตัวบิ๊กตู่เข้าข่ายผิดกฎหมาย สมชัยบุกยื่น5ประเด็นใหญ่ ชัดขนคนจัดมหรสพแจกบี้สอบปราศัยหยาบคาย อันนี้มติชนนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ ได้ดูทางโทรทัศน์ช่องเนชั่นเนี่ยเขาก็เชิญสมชัยกับอีกท่านหนึ่ง แหม่ต้องขอโทษด้วยผมลืมชื่อไปนะครับ เชิญสมชัยเนี่ยไปพูดเรื่องเปิดตัวบิ๊กตู่ว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายนี่แหละครับ คุณสมชัยก็เป็นนักสืบโคนันนะครับเหมือนคุณชูวิทย์เปียบเลยคือแฝงตัวเข้าไปจับพฤติกรรมในงานเปิดตัวบิ๊กตู่ว่าได้ทั้งเสื้อแจกแล้วก็มีทั้งภาพรถทัวร์ที่อ้างว่าขนคนมางานนี่แหละครับรายการนี้สมชัยทำแต้มนำพี่ศรีไป1แต้มแล้วนะครับ แม่ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย ใครก็อย่าไปว่าสมชัยเขาเลอะเทอะนะครับอย่าไปว่าเขาเลย หาเหตุจ้องจับผิดแต่พรรคลุงตู่อย่าไปว่าเขานะครับไม่ได้คือต้องรู้ด้วยว่าเรื่องกฎกติกาเลือกตั้งเนี่ยสมชัยเขาเป๊ะมาก เพราะว่าเคยเป็นปะพุนจิ้นกกต.ผู้โด่งดังมาก่อนนะครับจนได้รับสมญานามตามผลงานว่าสมชัยหีบแตก จำได้ใช่ไหมครับสมชัยหีบแตก ก็นั่นแหละครับ เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2559 ที่มาที่ไปของสมชัยหีบแตกเนี่ยมันเกิดจากการที่สมชัยเนี่ยเขาแถลงเปิดตัวว่าหีบบัตรลงคะแนนรุ่นใหม่ต่อหน้าสื่อแล้วก็โอเลยบอกว่ากล่องนี้เนี่ยราคากล่องละ244 บาท รับน้ำหนักได้ถึง100กิโลกรัมทนความร้อนได้ถึง50องศาเซลเซียสใช้งานได้นานถึง10ปีด้วยกัน เสร็จแล้วสมชัยก็โยนกล่องพลาสติกลงพื้นกะว่าจะโชว์ความแข็งแกร่ง แต่ปรากฏว่าพอโยนไปครั้งที่4กล่องแตกครับ แตกกลางจอโทรทัศน์เลยสมชัยก็แก้เขินบอกว่าใช้ได้5ปีก็คุ้มค่าแล้ว 50,000 ใบคุณผู้ฟังที่รักครับ 50,000 ใบรวมราคาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า12ล้านบาทนะครับถ้าเกิดเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่สมชัยเองทำเนี่ยและสมชัยเป็นฝ่ายจับผิดจับถูกอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ 50,000 ใบ5ปีเท่ากับใช้เลือกตั้งได้หนเดียวนะครับ12ล้านบาทนี่กลายเป็นเศษขยะไปเลยนะครับ กกต.คนนั้นเนี่ยถูกสมชัยสวนทวารตายคาดากแง่ๆเลย อันนั้นเป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2559 นะครับส่วนในปี 2562 มั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับสมชัยเนี่ยถูกคำสั่งคสช.ให้ยุติการทำหน้าที่กกต.เพราะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับตัวเองเป็นกกต.แต่ก็คงจะด้วยเลือดฝ่ายประชาธิปไตยเข้มข้นนั่นแหละครับ เที่ยวไปให้สัมภาษณ์ล้นกรอบอย่างกับนักวิจารณ์หน้าจอ แถม เป็นห้าเสือกกต.อยู่แท้ๆนะครับกลับไปสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นเลขาธิการกกต.โดยที่ยังไม่ได้ลาออกจากตำแหน่งกกต.ซะก่อน ก็เลยเจออีกดอกนึงสิครับมีการกระทำอันถือเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่ตัวเองนี่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะว่ารอยแผลเก่าเนี่ยไม่ตกสะเก็ดกระมังครับสมชัยก็เลยออกมาตามล้างตามเช็ดบิ๊กตู่ชนิดไล่ตรวจเข้มกันเลยทีเดียว เรียกว่าขนหล่นผิดที่สักเส้นหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นขึ้นมานะครับใช้เวลาในราชการมาทำเพ่นพ่านนอกสถานที่อะไรทำนองนี้ ก็อยากจะบอกสมชัยในฐานะที่เป็นคนแม่กลองกับคนท่าฉลอมมหาชัยนะครับซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลกันนักหนานี่แหละครับ สมชัยครับ คุณค่า ด้วยวิชาความรู้ในตัวเองนั้นเนี่ยมีอยู่นะครับ แต่ควรจะใช้ด้วยวิสัยของบัณฑิต เลือกข้างเลือกฝ่ายไม่มีใครว่าครับแต่ไม่ควรเป็นดาราที่ไม่เลือกบทเล่น การฝังคิดฝังแค้นเนี่ยมันไม่ดีหรอกครับ มีแต่จะฆ่าตัวซะมากกว่า เพราะว่าทำให้ใจเนี่ยคลอนแคลนจากแกนของเหตุและผล มี พระพุทธพจน์ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมัง วัฏามิ เจตยิตวากัมมังกโรมิกาเยนะ วาจายะมนสา แปลว่าภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม เมื่อมีเจตนาแล้วบุคคลย่อมกระทำกรรมโดยทางกายวาจาใจ นี่เป็นคำแปลนะครับ วิกิพีเดียเนี่ยเขาก็ประยุกต์เข้ากับพฤติกรรมของมนุษย์เอาไว้อย่างดีเลยทีเดียว ผมอยากจะยกเป็นตัวอย่างให้ฟังดังนี้นะครับ ภาษิตนี้เนี่ยเป็นหลักกฎหมายอาญา มีไว้สำหรับพิจารณาพฤติการในการกระทำของจำเลยเพื่อกำหนดฐานความผิดของจำเลย โดยพิจารณาว่าจำเลยมีเจตนากระทำความผิดหรือไม่ และยังได้แยกเจตนาฆ่าออกจากเจตนาทำร้าย เพราะว่าเจตนาฆ่าเนี่ยย่อมมีโทษหนักกว่าเจตนาทำร้าย เนื่องจากเจตนาเป็นเรื่องที่อยู่ภายในจิตใจของผู้กระทำ ไม่มีใครหยั่งรู้ได้หรอกครับ ในการวินิจฉัยหรือพิสูจน์ว่าผู้กระทำมีเจตนาฆ่า หรือเพียงแต่มีเจตนาทำร้ายเท่านั้น จึงต้องถือหลักว่าการกระทำที่แสดงออกมาภายนอกเป็นเครื่องชี้ถึงสภาพจิตใจของผู้กระทำ หรือกล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานั่นแหละครับ นี่แหละครับผมพูดแค่นี้เนี่ยคนระดับรองศาสตราจารย์อย่างคุณสมชัยย่อมเข้าใจจริงไหมครับ ผมนับถือนะครับนับถือในวิชาความรู้ของคุณสมชัยหลายๆเรื่อง ทั้งทางกฎหมายทางกฎกติกาการเลือกตั้งผมเนี่ยยังต้องอาศัยที่คุณสมชัยอธิบายอยู่ แต่ความรู้มันต้องคู่กับมโนธรรมนะครับ มันต้องมีสำนึก มันต้องมีสัมมาสติมันต้องมีสัมมาทิฏฐินี่แหละมันคืออาภรณ์ล้ำค่าชิ้นเดียวที่คุณสมชัยเนี่ยยังขาดอยู่ คุณสมชัยคือเพชรที่หล่นหายครับ ถึงประกายจะมีก็จริง แต่คนเนี่ยก็ไม่เห็นประกายนั้นเพราะว่าเป็นเพชรจมเลนและก็แถมจมปลักอีกต่างหากนะครับ